Danny, that's a bit of you.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุกูสุกรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
วันนี้ เราอยู่ที่ตลาดน้อยนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาเที่ยวงานเจค่ะ 2025
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่มีอาหารอร่อยใช่ไหมคะ
น่าจะมีนะไอ้เคยมาพี่ที่แล้วก็มีคนกินเยอะมาก มีแค่คนอร่อยครับ
โอ้ กำลังมีพาเหรดอยู่ค่ะ
ใช่ครับ และวันนี้จะกินอาหารเจนั่นแหละ อะไรที่จะกินกันแรกจะเป็นขนมครกนะครับ ที่นี้อร่อยมากนะครับ ที่ตลาดน้อยเป็น ร้านที่เป็นเหมือนดังๆครับที่นี่
Talent ของ
โอ้
อื
เสร็จแล
ม
้
<laughs>
ว
มาอยู่นี่นานครับ
ขายเท่าไหร่นะคะกล่องละ
อะไรนะครับ
50 บาท
อ๋อครับ
กี่ชิ้นนะคะ เจ็ดคู่ค่ะ เจ็ดคู่ ว้าว
ว้าว
ดูน่ากินมากเลย
ใช่ครับ เอากล้มเดียวครับ
โอ้ ขายวันละกี่ชิ้นคะ หลายชิ้นใช่ไหมคะ
เพราะว่าอร่อยที่นี่ครับหลายคน
หอมนะหอมมาก
สมใจหอมมากเนาะ
หอมไหม
อยากกินใช่ไหมครับตอนนี้
อยากกิน
<laughs> โอเค
เลยลองชิมขนมครกนะครับระวังนะคิดว่าร้อนมากครับ
โอ้ กำลังร้อนกำลังร้อนมาก Oh my god ชอบกินไหมคะปกติ
ชอบกินอยู่ครับ ชอบกินมากแล้วก็ทีนี้อร่อยเพราะว่า นุ่ม แล้วก็ลุ่มข้างในแล้วก็ข้างนอกมันกรอบกรอบ
นุ่มนุ่มนุ่มในกรอบ Oh no, you need to say กรอบนอกนุ่มใน
เออใช่ใช่
กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มในครับ
นุ่มในใช่ค่ะ Oh, you can see the crispiness. Looks so good.
ใช่
Right, let's try. อืม
อืม
ขนมที่เอมิลี่ชอบอร่อยมากแบบ
ไม่เหมือนกันนะไอ
ใช่ไหม
ชอบกินขนมกรอบมากๆครับ
กินได้แบบทุกวันแล้วก็กินได้ทั้งกล่องด้วยค่ะ
ใช่ครับมัน ใช่ไหมครับทุกคน
You can eat all of the box. I could.
ใช่
Could you?
Yeah.
<laughs> มันอร่อยมาก
เป็น
แล้วก็เค็มผสมกับหวาน เพราะว่าเอมิลี่ชอบอาหารขนมไทยเขาผสมเค็มกับหวานเนาะ เพราะว่าที่อังกฤษมีแต่หวาน
ใช่ครับอันนี้ดีดี
แต่ที่ไทยเขาแบบผสมเค็มด้วยค่ะ
อืมใช่ใช่
มันทำให้รสชาติแบบครบรสชาติค่ะ
อืมใช่ครับไอชอบมากนะ
อร่อย อืม
ไอก็ลองไอชอบ ต้องใส่ อะไรอะไรนะต้นหอม
อืม
ครับต้นหอมอร่อยมาก
ใช่บางร้านเขาใส่ต้นหอม
ใช่ครับ
อืมอร่อยมากค่ะอยากถามว่าอันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำหล่อฮังกล้วย ขายมา60กว่าปี
อืม
60กว่าปีเลยเหรอ
จากแม่หนู
ค่ะ
จากแม่แล้วหนูหมดรุ่นสอง
ค่ะ
ถ้าหนูไม่ขายแล้ว ลูกๆไม่ขายแล้ว
อ๋อ
หมดรุ่นเลยไม่เคยขายแล้ว
อ๋อลูกไม่อยากขายเหรอคะ
อืม
เขาทำงานบริษัทพวกนี้เขาเรียน
อ๋อ
อืมอืม
สูงทำเงิน
เข้าใจค่ะ
ครับ
นะเนี่ยคัดเจ็ด
มีเฉพาะร้านนี้ใช่ไหมคะที่ขายโอ้หายากแน่นอน
ค่ะ ค่ะเกรดเอลูกหนึ่ง30คัดอย่างดี
ขอดูขอแกะลูกได้ไหมคะ
คัดอย่างดีลูก 30
อืมใช่ครับ
แล้วมีอันนี้มีประโยชน์อะไรคะ
แล้ว มีประโยชน์แก้เจ็บคอ แก้ลำคอเสียงดี มีลูกค้าคนหนึ่งผ่านปีที่แล้วไม่มีเสียง
ค่ะ อ๋อ
ไปหาหมอฉีดยามาก็ไม่มีเสียง
ค่ะ
หนูก็สองแก้วให้เขากิน
กินอันนี้
กินอุ่นๆพรุ่งนี้เสียงมาแล้วโอ้พอกินกินกิ้นก็หาย
โอ ดีมากเลยค่ะไม่เคยเห็นเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผัก
ดีมากเป็นสมุนไพรยาคล้ายเหมือนยาจีนอย่างนี้อ่ะพี่
เป็นสมุนไพร
อืม
แต่นึกว่าจะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเป็นสมุนไพรเป็นยาจีน
Just talking on the phone.
อ๋ออ๋อค่ะ
มันเป็นแค่ยาจีนอ่ะสมุนไพร
ว้า ว Oh my god
แล้ว คนซื้อลูกละ10 บาท
ใช่
ต้มแล้วไม่อร่อยนี่ซื้ออย่างค้า30
โอ้
บาทหอม
กลิ่นเหมือนองุ่น
อ๋อ มี
ใช่ไหมเหมือนองุ่นองุ่นคล้ายๆ
ไม่รู้สิเป็นยา
อืม
ไหม
จีน แล้วเราไม่ใส่น้ำตาล
ใช่
อ๋อค่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลดีแล้วครับสุขภาพ
รสชาติ ขมไหมคะหรือไม่ขม
ลูกค้า เรากินให้ยังไม่ขม
โอเคขอชิมสองแก้วค่ะ
กินแล้วมันชุ่มคอ
ได้ค่ะ
เอาอุ่นๆนี้เดี๋ยวอย่างนี้
อืม ใช่
อ่
ดี
อันนี้มีแค่ตอนทุกคนกินอาหารเจใช่ไหมครับ
า
เฉพาะอาหารจะ
ปกติ ไม่ได้
กินใจ10 วัน
อ๋อ
อ๋อ
ธรรมดาหนูที่นี่เงียบ
ค่ะ
เรา
ใช่ครับ
มีคนมาเหมา
ซื้อ
ไปทำบุญทำออกงานไป
โอเค
อ๋อครับ
ทิ้งไปช่วย
ค่ะ
คนจนช่วยอะไรไปเจีย
ถ้า ถ้าปก
อ๋อปกติเอาไปทำบุญใช่ไหมคะอ๋อ
เอาไปทำบุญก็ได้ค่ะ
ถ้าปกติไม่ได้ขาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ไม่ได้ขาย
ใช่ไหมครับ
ะ
ค่ะ ขายแต่ใส่ขวดโอ้ย
ขาย
ค่ะ
ผู้จีผู้ไทยเก่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นคนไทยในใจค่ะ
โอ้ย สวยมากเลย
<laughs> ขอบคุณ
ผู้
<laughs>
ค่ะ
ชายก็น่า
ว้าว อร่อยมากครับเอมิลี่
อันนี้คือต้องกินร้อนหรือเย็นคะ
อร่อย กินอย่างนี้แล้วแต่เขาใส่
โอเค
อืม
น้ำแข็งก็มี
โอ้อร่อยมาก
ว้าว
กินแล้วชุ่ม
แข้งไก่
อร่อย
คอ ไม่มีน้ำตาล
You wanna try? There's no sugar.
ไม่มีน้ำตาล
Mm.
อืม
มันรู้สึก ว่าเดี๋ยว
It's a herb. It's a Thai herb. สมุนไพร
สมุนไพร อร่อยมากครับเหมือน
สมุนไพรสมุนไพรหรือสมุนไพร
สุขภาพด้วยครับ
สมุนไพร
แล้วก็อันนี้ปกติไม่ค่อยมีครับ
สมุนไพร เป็น
นะ
มีแค่ตอน
สมุนไพร herb
เป็นยาจีนแค่มันแค่ยาจีนอ่ะ
เป็นทุกของกินเจครับ อร่อยอร่อย
เนี่ย
อันนี้ไม่เคยเห็นแน่เลย
คนทำอย่างนี้ภาษาอังกฤษให้เรา
อ๋อ monk fruit โอเค
อืม
มีคนฝรั่งมาแล้วผู้ชายคนนั้นก็อธิบายให้ฝรั่งคนหนึ่งเราไม่รู้เรื่องเขา
กินได้ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
อืม
อ่านให้
เดี๋ยวหนูจะลงช่องแล้วก็ทุกคนจะรู้ค่ะ
ดีมากครับทุกคน
ขอบคุณค่ะค่ะเคยลงช่องหลายทีแล้วขายดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เออจ้ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
กินรสชาติแบบแปลกใหม่ใช่แปลกๆนะ
อร่อยอร่อยครับ
Licorice ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ Yeah.
พูดภาษาอังกฤษเลย Licorice เนี่ยกินทุกวัน
ครับ
เนี่ยกิ
อันนี้อ๋อสวัสดีครับ
นทุกวัน
อร่อยมากค่ะทุกคน
ใช่ไหมครับ
อร่อยใช่
สุขภาพด้วยครับ
Martin รู้ทุกอย่างเลยนะ เวลาเอมิลี่ไปกับ
ไอ้ก้อยมา
Martin Martin พาเอมิลี่ไปกินอาหารแปลกๆแล้วก็อร่อย
อืม ใช่ไอ้ก้อยมาที่นี่ปีที่แล้วครับ
อ๋อใช่ไหมคะอืม
ก้อยมาใช่ครับ และตรงนี้ดีมากเพราะว่ามีขนมตัว
ว้าวทุกคน
ขนมอะไรนะ
ขนมตัวตับหรือเปล่าขนมอะไรนะ
ตัวตับ
ตุ๊บตับขนมตุ๊บตับค่ะ
ตัวตับตัวตับ ตัวตับ
ครับ
สมใจมากครับ
ครับผม
หายากมากด้วยครับ
หอมมากเลย
<laughs> หอมหอมครับ <laughs> เหนื่อยไหมครับทุกคน เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
<laughs>
กำเนื้อเยอะๆ
ว้าว
โอ้ต้องทำกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ5 นาที
5 นาทีเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้
หนึ่งสองหนึ่งสอง
โอเค ให้เพื่อนเป็นคนที่สองนะคะขอบคุณมากนะคะป้องกันไม่ได้
ครับ ครับผม
โอ้ย
ไม่ได้
หนักไหม
ถ้างั้นชนใช่ไหมคะโอเคหนึ่งแล้วก็อยู่สองแล้วก็
ครับผม อ่า
เออโอเคระวังนะ
สามสี่โอเคหนึ่งสองสามหนึ่ง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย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 
สอง เย้ต้องทำ ว้าว โอ้ my god อันนี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะ
หนักอยู่นะอุ้ย
sorry โอ้ว้าว โอเค
ว้าวสนุกดี
ได้แล้วหนักมากเลยค่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วยพี่นิดหน่อย เพราะว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยมาก
อืมอันนี้ก็มีน้ำผึ้งเหรอครับ อันนี้ก็น้ำผึ้งไหม
ครับเปิดได้
น้ำผึ้งเนาะ
น้ำเย็น
น้ำตาลครับ
อ๋อน้ำตาล
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ใส่อะไรบ้างคะ
ธรรมดาครับ
ถั่วเดียว
จะมีอยู่ใช่คืออันนั้นมะม่วง
ค่ะอ๋อพวกปรับเป็นมะม่วงด้วยเหรอคะไม่เคยกิน
ครับมะม่วง
I never had the mango one, have you?
เม็ดมะม่วงเม็ด
มะม่วงเหรอครับ
They have a mango one.
เมล็ด เมล็ดมันเม็ดโปก
อ๋อมะม่วง
Mango.
เมล็ด
อ๋อเมล็ดหมายถึงว่าเม็ดของมัน
ครับคล้ายๆเม็ด
ครับ
อ๋อ it's the seed
อืม เดซี่อ๋อเข้าใจเขาก็ตั้งกับขวด
of the mango. โอ้อันนี้เป็นขวดเบียร์เหรอคะ
กับขวดเบียร์
อ๋อ อันนี้โบราณใช้ขวดเบียร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าอันนี้สมัยใหม่
<laughs>
สมัย
สมัยใหม่เนาะสมัยใหม่
สมัยใหม่
แต่ก่อนเป็นไม้
ค่ะเมื่อก่อนเป็นไม้อันนี้ง่ายกว่าใช่ไหมคะ
เออ อันนี้ดีเนาะ
ครับผมมันจะเลื่อนดีกว่า
ปี
ค่ะ
อันนี้กินเบียร์ก่อนเนาะแล้วก็
กิน ก่อนแล้วก็มีแรงใช่ไหมคะ
<laughs> เออมีเล่นมีความสุขด้วย
ว้าว โอ้มีหลาย
อืม
process นะ
ใช่ครับ โอเคนะครับตัวนี้
มาลองกิน เอมิลี่สงสารแดนนี่มากเลย เพราะว่าแดนนี่ไม่กินเลย
ใช่ไหมครับ
อยากให้แดนนี่ลองชิมอร่อยอร่อยด้วย แต่เขาดีท็อกซ์อยู่นะคะ
กลิ่นหอมมากครับ
มา Oh my god ดูข้างใน มันกรอบมากเลยนะ
ใช่
เขาใส่น้ำตาลด้วยใช่ไหมคะ
กรอบมากครับ
Oh.
อืม
ก็อร่อยนะ อร่อยมากครับทุกคนมัน
อืม
ใช่ไหม
อืม กรอบ
กรอบมาก
แล้วก็หวาน
หวานด้วยใช่ครับ
It's similar to peanut butter.
อ๋อมี
Ah, I think I've eaten that
อืม
อ๋อมีงาดำมีถั่วอะไรนะ
อืม มีลายแบบมี
ใช่ครับ
ถั่วแล้วก็เม็ดมะม่วง แล้วก็งาดำ แล้วก็ถั่วอัลมอนด์ด้วยค่ะ
ใช่ครับมันดีมากนะ
อืม อร่อย
วันนี้เราอยู่ในวัดแล้วนะครับ มันดีมากครับ ที่มีโอกาสมาเที่ยวที่ตลาดน้อยวันนี้ครับ
อ๋อ นี่ก็มี
นี่ <laughs> ใช่ครับทุบตับทุบตับทำทุกที่ครับอู้ ครับ
Oh, that's the way
ทุบตับ แต่อันนี้ก็นำสวัสดีครับ เลยตอนนี้ยังมีน้ำออยด้วยนะครับโอ้ ดูน่ากินมากครับ น้ำออย
I feel like I need savory now, do you?
Yeah, you guys have had quite a lot of sweet.
Yeah.
ใช่ ครับแต่ว่าน้ำออยเป็นน้ำตามสุขภาพนะ
We need savory now. You want some?
คิดว่ากินอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อครับ
Okay. แล้วก็ค่อยมา
เลยตอนนี้อยู่ในวัดนะครับยังมีอาหารฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากไปชิม
เขาแจกอาหาร
ใช่ครับใช่อาหาร
ให้สังคนไทย
ใช่ครับอร่อยมาก
แล้วก็คนต่างชาติด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ลองได้ค่ะ
ลองได้ครับ อ๋อครับมีโจ๊กแล้วก็มีข้าวสวยครับ
โอ้เอาข้าวสวย เอาข้าวสวยแล้วก็จบ
เอาข้าวสวยเหมือนกันครับ ดูน่ากินมากครับ
ได้เลย
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ทำเองเหรอคะ ในครัวอ๋อ
อ๋อครับ อืม
ได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเค
ลองด้วยครับ อันนี้อะไรครับเป็น
ปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ
ไอ้คำเดี๋ยวเอาแกงส้มก็ได้ค่ะ
อันนี้ด้วยได้ไหมครับ แขนส้ม ขอบคุณมากครับ
เอาแกงส้มก้อนหนึ่งค่ะ
อ๋อมีความสุขมากครับ
อร่อยไหม
อืม
ไม่ได้ยิน
ไม่ชอบครับ
I want Danny to try. Oh, it's spicy.
เผ็ดนิดหน่อยครับ
อร่อยมาก
มันสุขภาพมากครับทุกคน
อืม
สุขภาพใช่ไหม
สุขภาพมากครับทุกคนมัน
จริงๆเอมิลี่อยากเป็นอาหาร อยากกินอาหารเจตลอดนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
คิดว่ามันยากครับ
ยาก
ไอ้ค่อยลองนะตอนอายุ16
เหรอ
17 18ไอ้ค่อยกินแค่เจอย่างเดียวแต่ว่าต้องไปกินกับเพื่อนอะไรเนี่ยมันยากกินอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อืมใช่ อืม
มันยากครับ
แล้วก็อาหารไทย ถ้าไม่ใช่เป็นงานเจนะ หายากที่มันมีแค่เต้าหู้หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
You think it's hard to be vegan in Thailand?
ก็อยู่แต่ว่ามี option นะต้องละที่มันมีคนฮินดูมันเยอะคนที่มีศาสนาซิกเนาะ
อืมใช่
นี่ก็ option ก็มีครับ แต่ว่า ต้องไปกินหมูกระทะกับเพื่อนๆจะกินอะไรเนาะ
อืมอืม
<laughs>
เอมิลี่ชอบกินบุฟเฟ่ต์ ชอบกินเนื้อชอบกินหมู แต่ถ้าเป็น9 วันโอเคแต่ถ้าตลอดชีวิตไม่แน่ใจค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะเอมิลี่
อืม อร่อย
และในวัดนี้มันมีวิวเจ้าพระยาด้วยครับ มันวิวสวยมากครับทุกคนมัน ไอชอบมากนะต้องมาเที่ยวที่ตลาดน้อยเนาะมาที่ไม่ค่อยมา แถวเจ้าพระยามันบ่อยเท่าไหร่ที่กรุงเทพเนาะ มันไปที่ไหนที่กรุงเทพมันเสียเวลามันรถติดมาก แต่ว่าวันนี้ก็มาก็ดีครับวิวสวยมากครับ ไอ้ตรงนี้ฉลอนเผือกไม่ใช่คืออะไรนะ ภาษาไทย
ชื่อเมนูอะไรนะ เสาปิงอ๋อค่ะเสาปิง
สาวปิง สาวมันสาวสาวเหรอหรือ ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> สาวอาคิดว่าเป็นสาวปิงไม่ใช่
ชื่อเซาปิงเพราะว่าคนสวยค่ะ
<laughs>
โอเคลองชิมขนมนะคะ อันนี้เป็นแป้งหรือว่าข้าว แป้งค่ะ โอเค
อืมอร่อยมากครับ
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยมากๆครับ
เหมือนขนมปังเนาะ อืมอืม
อืมมันแกงไก่
It's like roti.
ใช่แกงไก่
อืมแป้งนุ่มมากเลยค่ะอร่อย
ใช่ อร่อยมาก
แล้วก็ใส่เต็มเลยนะ ใช้เท่าไหร่นะ25 บาทเอง
อืมราคาดีด้วยครับ
อืม ใช่ แล้วก็มีร้อนแล้วก็เย็นกินได้ค่ะ
แซ่บกระดอกกระเดียกเด้อ
อืม <laughs> อร่อยมาก ขายที่ไหนนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ อ๋อ
อืมพี่รักคำเดียว
โอเค ทุกคนต้องรีบมานะคะ ถ้าอยากได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ขายหลังจากวันที่
อืม
29 นะคะ
อืม แต่ว่าอันนี้จะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะครับผมครับอันนี้ จำเต้จำปี79นานมาก
ค่ะ อันนี้คือ
เผือกใช่ไหมครับโอเคมันก่อน
เก็บมังกร
อืม
ว้าว
อืมดูน่ากินมากครับ
โอ้ ยอดดูมันแบบครีมี่อ่ะ
อืม อร่อยครับว้าวไม่
อืม
อร่อยมาก ทำไมตำแค่ปีละหนึ่งครั้งครับ
ต้องมีร้านต้องเปิดร้านแล้วค่ะ
ทำเป็นร้านนะจะมีลูกค้าเยอะๆครับ
ถ้างั้นหนูจะเป็นลูกค้าประจำแน่นอนค่ะ
<laughs> อร่อยมากครับ
อร่อย
อืมอร่อยมากครับ
ไอชอบที่ว่ามีถั่วด้วยข้างนอก เป็นถั่วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
อืม อ๋อ
ภาษาอังกฤษคือ
โอ้ยอืม very good
เก่งมาก <laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ อร่อยมากครับ
Watermelon seed
เดี๋ยวกลับมา ใหม่ปีใหม่
Watermelon seed.
อร่อยจริง สาคูเราลองได้ใช่ไหมคะเท่าไหร่นะคะ
ฟรี
อ๋อไม่พูดโอเคค่ะ
เป็นฟรีเหรอครับอ๋อขอบคุณมากครับ
No money no money นะ โอเคค่ะ
เป็นร้อนใช่ไหมครับ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เย็นหรือร้อนคะ
ร้อนร้อนโอ้
ร้อนใช่ไหมคะโอเคค่ะอร่อยไหมคะ
โอ้อร่อยมากครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากครับ
อืม You know saku, the beans. What is that?
It's like tapioca
Tapioca.
balls,
Oh,
and it feels really healthy.
is it sweet?
สวัสดีค่ะ
หวานน้อยมัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อืมอร่อยมาก
ค่ะหวานเจี๊ยบใช่ไหมคะ
แม่เนาะแม่หวานน้อย อันนี้หวานน้อย อันนี้หวานน้อยครับ
<laughs> พูดไทยชัดมากเลย อันนี้วางตรงไหนดีคะ
อืม
ขอบคุณค่ะไม่เอาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะโชคดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขนมถ้วยขายนานยังคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้
นานแล้วครับพี่เจี๊ยบเขาถามเขาขนมถ้วยขายนานนะครับ
ค่ะ
ใช่
ขายนานยังคะ
ขาย20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปี
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้มาจากน้ำตาลสดนู้นไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ทำจากกะทิ
อ๋อ อ๋อทำจาก
กะทิ
coconut milk
coconut เนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
ลองชิมดู
เป็น คนเพชรบุรีไหมครับหรือเป็นคนเพชรบุรี
ฮะ เป็นคนกรุงเทพครับ
เป็นคนกรุงเทพอ๋อครับครับ
จะเอาน้ำตาลสดเพชรบุรีมา
ลองชิมดูนะ
อ๋อ
อร่อยมาก
คะ
เข้าใจครับ
เลยค่ะ เจ้าของ อันนี้เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ
อ๋อ
เจ้าของไทยขนมถ้วยให้เรา
และ อันนี้คืออะไรครับเป็น
อันนี้ของเรา
อ๋อครับแต่ว่าคือเป็นคืออะไรครับ
เป็น ร้านเฮงเสงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
cushion
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ เป็นหมอน
cushion ก็สวยมากครับ
ว้าว
ถ้าไม่ดินทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองเป็น handmade ค่ะ
อ๋อสวยมากครับ
เป็น handmade ค่ะ
Oh my god
อืมสวยมากครับ
อร่อย มันมีรสชาติแบบหวาน
ลองชิมดูได้นะคะ
ครับ ชิมก่อนครับ
ใช่ไหมคะ
หวานหวานจาก
ขนมถ้วยชอบไอชอบมาก
หวานหวาน
น้ำตาลธรรมชาติ
ต้องกินนี่ด้วย ต้องกินข้างล่าง
ใช่
ต้อง
ด้วย
อืม
ปีนขึ้นไปต้นสูงครับแล้วไปกรีดช่อดอก
มันต้องกินพร้อมกัน
แล้วเอากระบอกไม้ไผ่ไปรองน้ำ
อร่อยไหมคะ
มันอร่อยมาก
อืม
เสร็จแล้วลงมาแล้วเสร็จต้อง
อร่อย
<laughs>
ปีนขึ้นไปเอา
มากครับไม่ค่อยหวานมากด้วย
อ่าใช่
แล้วก็ต้องเอามาต้มมาเคี่ยวอะครับ
อืม กินเองครับ
ให้ชิมให้ชิม
อร่อยมาก
ให้ชิม
Oh my god, this is so yummy.
<laughs> ชิม ชิมไหมครับขนมถ้วย
ต้องกินขนมถ้วยครับ
เอามีช้อนโอ้ย
น้ำ
<laughs>
<laughs> โอ้อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
ชิมดูชิมดู
อันนี้ขนมที่เอมิลี่ชอบมากที่สุดในประเทศไทยเลย
เอา
<laughs> โอ้มีความสุข ขนมอร่อยอร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อืม
ใช่เลย
เค็มแล้วก็หวาน
อร่อยเนาะ อืมอร่อยมาก
อืม
ใช่
ครับ
เค็มหวานคู่กัน
ใช่
อืม
อืมอร่อย
เดี๋ยวให้เขาถ่าย
ว้าว
ค่ะ
รูปให้
อืม <laughs> ได้รูปได้
อร่อยค่ะ
ถ่ายรูปให้
ครับ อืม
ได้ค่ะ
เป็น ว้าวอร่อยมากขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ่าย
วันนี้มาดูร้านเบเกอรี่ด้วยนะครับและอันนี้เป็นเบเกอรี่เหมือนสไตล์จีนใต้ครับ
จีนใต้
เรา ใช่อันนี้เหมือนแกงไก่ครัวซานครับแต่ว่าไม่เหมือนกันแล้วก็อร่อยมากๆครับ
อ๋อโอเค กรอบกว่าครัวซองใช่ไหมกรอบกว่าไหม
น่าจะกรอบกว่าครับ
กรอบกว่า
แต่ว่ามันแกงไก่นะมันรสชาติมันแกงไก่ครัวซาน
รสชาติหวานไหมคะ
หวานครับแต่ว่าไม่ได้หวานมากครับมันอร่อยครับเป็นร้านที่
โอเค
ก็แต่มันขนมมาจากประเทศจีนมันอร่อยมากครับ ชิ้นละเท่าไหร่นะ
14 บาทค่ะ
โอ้ราคามันดีนะไม่ได้แพงครับ
ใช่ค่ะ อันนี้มีไส้ไหมคะหรือไม่มีไส้คะ อ๋อเผือกกับถั่ว เอาเผือกไหม
พวกอร่อยครับไม่เคยลองชิมพวกอร่อยมาก
ได้ค่ะ เอาอันละสองชิ้น อันละสองชิ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามเพื่อนของผมด้วย
เอมิลี่ซีชลาค่ะ
Danny Lent ค่ะ
เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ